พระก็ไม่ได้มาองค์เดียว คุณหนุ่มบารมีก็นั่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มางานไหว้ครู หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม ก็เป็นงานไหว้ไหว้ครูของ ทุกๆปีครับ ที่ลูกศิษย์จะมา ไหว้สักการะ นึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศว่า ในงานว่าคนจะคึกคักขนาดไหนครับ
ใหม่ไปสองสามคน เออมันยังไม่มีคนจับพูดกันง่าย แล้วเขาจะวิ่งมาทางซ้าย หูเอาไว้นะครับอย่าไปตบบ้องหูแต่ถ้าขึ้นตอนนี้
ตอนนี้เดินเข้ามาในงานแล้วนะครับ คนก็เริ่มเยอะมาก
ออกมาก็จะเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ครับนะกระแทกกับโต๊ะปังเข้าให้นะเขาจะไม่รู้ตัว นะคนที่มีอากัปกิริยาเอ่อสังขารจะสู้คนของขึ้นไม่ได้นะเอ่อถ้าอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์ในการจับแต่ไม่ดีก็ล้มระเนระนาดเออต้องอย่างรุ่นนี้ไปบึกๆหน่อย
นี่นะครับบรรยากาศ
นามูลนิธินาปอเต็กตึงแหมชื่อนะเอ่อเอามาช่วยในการจับนะครับนะช่วยในการจับช่วยในการดูแลวิธีการก็คือจับนะครับให้ขาเขาลอย ให้ขาเขาลอยพ้นจากพื้นดินแล้วก็ดึงติ่งหู
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับคนก็อยู่
นี่คืออาการแก้คนของขึ้นนะ
น่าจะเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับ
เอ่อเป็นอาการแก้ของคนของขึ้นเอาผมบอกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับนะวันนี้ เรามีนัดกัน ในวันเสาร์เดือนสี่ เพื่อที่จะร่วมกันบูชาครูบูรพาจารย์
ภายในงานก็จะมี ของแจกให้ กินฟรีครับ สามารถหยิบได้เลยเนี่ยนะครับ จะประมาณนี้ ก็จะมีไอติมให้กินฟรีนะ อันนี้ก็จะเป็นของที่แจกฟรีทั้งหมดนะครับอ๋อขอบคุณครับ นะครับ นี่ก็จะแจก มาตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ตีสี่กว่า
ก็เดี๋ยววันนี้มา กินทอดมันของพี่เขานะครับ ครับผมไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ ทำมาแจก ลูกศิษย์ทุกคนนะครับนี่นะ กลิ่นหอมมากนะครับ ของที่ ลูกศิษย์เอามา ทำเพื่อแจก นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นไอศกรีมที่แจกฟรีเหมือนกันนะครับ
จริงจ้า หยิบได้เลยนะคะ
อ๋อครับมากครับ
อร่อย อร่อย
ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พระเครื่องให้บูชานะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกุฏิ ของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ พระอุดมประชานาถ เห็นที่เข้าแถวนี้ก็คือเข้าแถวเพื่อเข้าไปกราบไหว้ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับแถวก็จะยาวมาก จะเป็นบรรยากาศใต้ศาลาใหญ่นะครับก็จะมีพวก ลูกศิษย์เอาของมาแจก นี่นะครับก็จะมีของ สวัสดีครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำอารมณ์แจกนะครับ โอ้โหมะม่วงมะม่วง คนก็จะ ค่อนข้างเยอะมาก อ้าวสวัสดีครับ ยังไงครับสบายดีไหมครับ
เจอเจอเพื่อนผมไหม
โอ้ไม่เจอไม่เจออะไรดีแล้วครับ <laughs> เจอเดือดร้อนทุกทีครับ
เออรู้รู้อยู่นะ
อ่า กระเทือนถึงไหมครับ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อไม่ถึง
ไม่กล้าไม่กล้า
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนแถวบ้านมาแจกน้ำ ที่วัดบางพระเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมาทำอะไรครับ
อันนี้ YouTube YouTube ช่องไหนคะ
รนหาที่ครับ
คนหาเรื่อง
<laughs> ไม่ครับ ฮะ
ยังคะ
เจอแล้ว
นั่งตรงนี้หรือว่าจะไปนั่งหน้าบัลลังก์
ก็เลยก็เลยถามว่าไอ้เหน่งมาไหมบอกอยู่อยู่โซนนี้ก็เลย
เต็งนั่งไหน นั่งนี้หรือจะนั่งหน้าบัลลังก์
ยังไม่มีที่นั่งเลย
มานั่งตรงกลางเพราะเดี๋ยวเจงขึ้น
ว่า ว่าจะนั่งตรงกลาง <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นานแล้วก็ไล่ถ่ายหมดเนี่ยแหละ
คนหลังเขาที่ใช่เจงไหม
ฮะ
คนหลังเขาที่ใช่เจงไหม
อ๋อเวท เพื่อนเวท เพื่อนที่ทำแพอยู่ไอเนี่ยเขาแหลม อ่ะ สวัสดีครับ อยากแทงอ่ะ อยากโดนแทงอ่ะ
ยังมีที่เหลืออีกเหรอ
ไม่มีแล้ว
ต้องหาวันมาชวนไอ้บอกเดี๋ยวผมไล่ทีเดี๋ยวผมชวนพี่บอกเออชวนหน่อยนะ
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เราก็จะไปที่ประลัมพิธีเพื่อจะ นั่งในงานนะครับ ยกยกตรงนู้นด้านนู้น
พาเลยพาเลยนำเลย
ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปยกพานกันครับ
ผมจะอนุญาต
อันนี้ผมก็จะ
ให้ขึ้นมาถ่ายทำบริเวณประรำพิธี
ทำการบูชาครูนะครับ
ผมนับหนึ่งถึงสิบ ถ้าไม่ถึงสิบแล้วไม่ขึ้นมาจบนะ หนึ่ง สอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาม สี่ ที่ประรำพิธีครับ
ก็อันนี้เป็น
อ้าว
ก่อนเข้าพิธีก็จะมีการยก
เดี๋ยวขออนุญาต
ยกพานเพื่อไหว้ครู
ท่านบรรดาช่างภาพทั้งหลาย
บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้
ที่เป็นตระกูลเสือของวัดบางพระทั้งหมด เราก็สามารถสามารถภาวนาได้นะอุรุกุสุอุรุกุสุอุรุกุสุภาวนาไปเรื่อยหาหัวใจ ลวดลายยันต่างๆหรือครูบาอาจารย์เขาให้เราภาวนาบทหนึ่ง หลับตาแล้วนึกถึงหลวงพ่อเปิ่น นะหลับตาแล้วนึกถึงหลวงพ่อเปิ่นเอาไว้ก็คือจริงๆแล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำกันตอน เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีทำรวมกันทั้งหมดแต่ตอนนี้มันมีเวลาอยู่ผมก็อยากจะให้ศิษยานุศิษย์ทุกๆคนที่มาร่วมพิธีกรรมกันในวันนี้ ไม่น่าถามนะเออที่ตอนวิ่งมาเนี่ยมันชนเออก็เจ้าหน้าที่ไม่พอจับครับโอ้โหดัง
นี่เป็นอาคารของขึ้นนะครับ เรียกว่าอาคารของขึ้น
ช่วยกันนิดนึงนะอ้าวมาแล้วทิศตะวันออกมาแล้วอ้าวอ้าวเอออันนี้แอบมาข้างๆนะเออตอบโต้เขาไม่รู้หรอกว่าที่เรามาวันนี้ นะจุดประสงค์ของเราคืออะไรเราไม่ได้งมงาย นะเรามีแต่ความศรัทธา กับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะเขาเรียกว่า แต่จะบรรลุชั้นไหนอรหันต์หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้ไม่มีใครรู้ครับเพราะผมยังไม่ได้อภิญญาผมก็ยังไม่ได้นะ ขอเวลา เออถ้าไม่ระวังก็ผมก็ช่วยไม่ได้กล้องวัดไม่รับผิดชอบนะครับนะเออนี่มีสื่อต่างๆนะสื่อต่างๆแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะ
ชมข้างหลังด้วยนะ
เอาแล้ว
สวยงามมากครับ
นะ เออระวังนิดนึงนะรายการต่างๆเข้าประสานสมัยก่อนท่านจะสักกับหลวงพ่อเปิ่น นะท่านจะสักเสือเพ่นให้กลางหน้าอก ก็เลยมาสักเสือแล้วก็หัวใจเสือที่ไม่เหมือนใครเป็นคาถาของท่าน
กสิณสิงริมน้ำตรง พิจารณา
นึกชื่อตัวเองไว้พี่นึกชื่อตัวเองไว้
หลวงพ่อเปิ่นได้ไปเรียนกับ
หลวงปู่รู้แล้วค่ะพี่หลวงปู่รู้แล้ว
ทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วก็ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพเลยนะครับทุกคนพานครูก็นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยตอนนี้บูชาพานครูนะครับก็เห็นแล้วเป็นที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งและก็ขออำนวยอวยพร ขอให้ท่านทั้งหลายนี้มีแต่ความสุขทั้งหลาย แล้วก็มารับเอา สิ่งดีๆนะครับที่บูรพาจารย์ทั้งหลายเนี่ยจะได้ประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ท่านซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว บุญชมบารมีคุณหนุ่มบารมีก็นั่งบ้างยืนบ้างจัดสถานที่กันนะเพื่อให้งานนะครับไหว้ครูของเราเนี่ยสำเร็จแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ นับเป็นหมื่นๆเลยเห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนต่างชาติต่างภาษาเขาก็มากันเยอะนะเต็มอยู่อย่างเงี้ยที่นั่งอยู่ก็มีนะครับที่นั่งไปแล้วบางคนบางท่านก็ไปเปลี่ยน เข้าบูชาอีก นะครับมามาแล้วนะครับก็ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆกลับไปทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวผมจะให้ นะครับ ความชำนาญนะสู้ไม่ได้หรอกให้คุณดุงบารมีเลยเรียนเชิญด้วยความเคารพ
ท่านยืนอยู่ตรงนั้นหรือว่าท่านนั่งตรงบันได คนที่จะมาบูชาพานครูเขาก็จะออกมาไม่ได้ ท่านต้องพยายามหาที่นั่งได้แล้วนะครับ พยายามหาที่นั่งตรงไหนว่างตรงไหนเหมาะท่านนั่งได้เลย นะ ริมมือนี้นะครับริมนี้นะนั่งได้แถวกลางนี่นั่งได้นะนั่งได้เลยนะครับสองแถวนี่นั่งได้เลยนะอ้าวตอนนี้แปดโมงสี่เหยียบพื้นธรณีเมื่อไหร่เนี่ย มัน
พอพี่พอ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 ปู่รับรู้แล้วครับปู่รับรู้แล้วปู่รับรู้แล้ว
อามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรม
ต่อไปก็จะเป็นพิธีปิดแล้วนะครับ ต้อง ไปดูความชุลมุนนะครับ ว่าจะขนาดไหน
แสดงเป็นรถไฟฟ้าไม่มีไม่มี
เตรียมตัวนะครับ
จะมาจากทางนี้ก่อนเลยเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า หลวงพ่อมาแล้วนะหลวงพ่อเปิดมาแล้วนะตอนนี้นะครับนะมันจะเป็นสัญลักษณ์บอกนะครับนะว่า หลวงพ่อไม่ทิ้งลูกศิษย์ทุกคน ใครที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อไม่เคยทิ้งจะเปลี่ยนเป็นทางจะเปลี่ยนเจ้าวาดกี่องค์ก็แล้วแต่หลวงพ่อจะไม่ทิ้งพวกเราทุกคนนะ เป็นสัญลักษณ์ครับมันเป็นอากัปกิริยาที่บ่งบอกนะเมื่อหลวงพ่อสังขาร นะผู้เป็นเจ้าวาดพร้อมด้วยพระเถระ ชั้นผู้ใหญ่ เขาจะไหว้ ที่สังขารหลวงพ่อเปิ่นก่อนแล้วออกมาจากกุฏิหลวงพ่อเมื่อนั้นแหละครับนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบังเกิดขึ้นอย่างก็ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้
พี่โตสวัสดีครับ
ทุกท่านหลับตาภาวนา
สบายดีไหมครับ ไอ้
หลับตาภาวนาตั้งจิตเอาไว้นะหลับตาภาวนาตั้งจิตเอาไว้ครับทรัพย์สิน
โอ้ถ่ายตอนนี้เสียวมากเลย ตอนนี้ใกล้จบพิธีแล้วนะครับ เตรียมตัวรดน้ำมนต์นะครับ เป็นช่วงที่น่ากลัวที่สุดนะครับ ช่วงนี้ ทุกคนแทบจะของขึ้นหมด รวมทั้งตัวผมด้วยครับ ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย นี่ก็เพื่อนๆครับ ก็จะเป็นอันว่าจะจบจะจบพิธีการไหว้ครูของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระแล้วนะครับ บรรยากาศ
นาฬิกา
ทุกคนกำลังเดินไปที่ปรันพิธีเพื่อจะ รดน้ำมนต์จากหลวงพ่อนะครับ
นาฬิกาใครหายมารับได้ที่ผมนะครับประชาสัมพันธ์นะนาฬิกาใครหาย
เวลารดน้ำมนต์ อาการที่จะเกิดก็คือ
ระวังกระเป๋าสตางค์ของมีค่าด้วยนะครับเอ่อไม่ต้องเปลี่ยนเข้ามา
ผมจะลุก ตั้งแต่หัวยันแขน
ไม่ต้องเปลี่ยนเข้ามานะครับน้ำมนต์มีเป็นบาทไม่ต้องกลัว
แล้วจะทำให้เกิด อาการหน้ามืด
นะ ไม่ต้องกลัวน้ำมนต์หมดนะครับ
ที่เขาเรียกว่าของขึ้นนะครับ
ต้องขอ อนุโมทนากับศิษยานุศิษย์ทุกคนนะ ศิษยานุ
ก็ตอนนี้ก็ใกล้
ผมน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์เท่าไหร่แล้ว
รดน้ำมนต์แล้วนะครับ
โอ้โห ถ้าขอคนแล้วก็ยาวนะเออ เออ
ก็กำลังเข้าแถวเพื่อ รับน้ำมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาใส่ขวดกลับบ้านนะฮะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ จะถึงเราหรือเปล่า ครับเดี๋ยวเราจะไป ขอขอ สายสิญจน์ เดี๋ยวดูว่าถึงหรือเปล่าครับ เพื่อน ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกไม้ของพิธีไหว้ครูนะครับ เอาไปบูชาที่ หิ้งโอ้โหสุดยอดครับ